จาตุมหาราชิกาภูมิ สวรรค์ชั้นที่หนึ่ง ชื่อว่าจาตุมหาราชิกา หมายถึง สวรรค์ชั้นที่มีท้าวมหาราชทั้งสี่ปกครอง เป็นที่อยู่ของเทวดาชั้นธรรมดาทั่วไป และเทวดาที่บุญยังไม่ถึงสวรรค์ชั้นสูง เช่น รุกขเทวดารวมถึงคนทัน ยักษ์ กุมพัน และนาค มีเมืองสวรรค์สี่เมือง ตั้งอยู่สี่ทิศเหนือยอดเขายุคนธร บ้านเมืองเป็นทิพย์งดงาม ทำขึ้นด้วยแก้วและทอง ทั้งประตูกำแพง หลังคา มีสระโบกขรณี น้ำใสราวกระจก มีดอกไม้นานาพันธุ์ สีสันงดงามส่งกลิ่นหอมไปทั่ว มีต้นไม้ที่งามเต็มไปด้วยผลที่มีรสชาติวิเศษ ชีวิตในชั้นนี้มีอายุประมาณเก้าล้านปีมนุษย์ เมืองฝั่งตะวันออก เมืองของท้าวทัตระมหาราช เป็นที่อยู่ของคนทัน ซึ่งเป็นเทวดาที่มีความถนัดในด้านดนตรี และระบำรำฟ้อน แต่งกายด้วยเครื่องประดับเงินและทองเมืองฝั่งตะวันตก เมืองของท้าวเวรูปักษ์มหาราช ชั้นนี้นอกจากเทวดาแล้ว ยังมีสัตว์กายทิพย์พวกหนึ่ง คือพวกนาค ครุฑ และบริวาร แต่งกายด้วยแก้วประพานรัตนะซึ่งมีสีแดง เมืองทางทิศเหนือ เมืองของท้าวเวสสุวรรณ ผู้ปกครองหมู่ยักษ์ ซึ่งเป็นสัตว์มีกายทิพย์ที่มีนิสัยต่างๆกันไป บางตนเป็นพวกดีมีศีลธรรม บางพวกเป็นพวกชั่วร้าย เมืองทางทิศใต้ เมืองของท้าววิรุฬหกมหาราช ผู้เป็นราชาแห่งพระยายักษ์ที่ชื่อว่า กุมพันธ์ เป็นยักษ์พวกที่มีกายทิพย์สูงใหญ่ ท่าทางดุร้าย มีท้องใหญ่ และมีอัณฑะเป็นเหมือนหม้อ จึงเรียกว่ากุมพันธ์ ซึ่งแปลว่าอัณฑะเหมือนหม้อ ดาวดึงสาภูมิ ดาวดึงสวรรค์แห่งพระอินทร์ สวรรค์ชั้นที่สองชื่อว่าดาวดึงส์ อยู่สูงกว่าสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา พระอินทร์เป็นผู้ปกครอง ในสวรรค์เต็มไปด้วยปราสาทวิมานของเหล่าเทวดา ปราสาทที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือ ปราสาทไพชยนต์ ซึ่งเป็นที่ประทับของพระอินทร์ ชีวิตในชั้นนี้มีอายุ หนึ่งพัน ปีทิพย์ สวรรค์ชั้นนี้มีสถานที่สำคัญต่างๆมากมาย ดังที่จะได้ชมต่อไป ณ ด้านตะวันออกเฉียงใต้ในนครดาวดึงส์ มีสถานที่สำคัญแห่งหนึ่งชื่อ พระมหาจุฬามณีเจดีย์ เป็นที่บรรจุสิ่งสำคัญของพุทธศาสนิกชนสองสิ่งคือ หนึ่ง พระเกศโมรี หรือมวยผมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ครั้งเมื่อออกบรรพชา สอง พระเขี้ยวแก้วบรมธาตุ ในพิธีการแบ่งพระบรมสารีริกธาตุ อุทยานทิพย์ ในสวรรค์ดาวดึงส์ยังมีอุทยานทิพย์มากมาย ล้วนประกอบด้วยดอกไม้ ต้นไม้อันเป็นทิพย์งดงาม มีสระน้ำ สระบัว และศิลาแก้วที่มีรัศมีเรืองรอง ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือของดาวดึงส์นั้น มีอุทยานทิพย์ปุณฑริกวัน ซึ่งมีต้นปาริชาติที่มีชื่อเสียงเลื่องลือ ต้นปาริชาตินี้มีความพิเศษคือ หนึ่งร้อย ปีจะออกดอกหนึ่งครั้ง และจะบานพร้อมกันหมดทั้งต้น เมื่อถึงเวลานั้น เหล่าเทวดาจะพากันมาเฝ้ารอ ดอกไม้นั้นก็จะร่วงหล่นลงบนมือเทวดา ปรากฏมีแสงรัศมีอันงดงาม ส่งกลิ่นหอมฟุ้งกระจายไปทั่วหลายหมื่นวา สุธรรมาเทวสภา ไม่ไกลจากต้นปาริชาติ เป็นศาลาทิพย์หลังใหญ่งดงาม ชื่อว่า สุธรรมเทวสถาน ซึ่งประดับและปูลาดด้วยแก้วเจ็ดประการ เป็นที่เหล่าเทวดาทั้งหลายมาประชุมกันเพื่อฟังธรรม ยามาภูมิ สวรรค์ชั้นที่สาม ชื่อว่า ยามาพจร แปลว่า สวรรค์แห่งเทพผู้ไม่มีความลำบาก เทพผู้ปกครองคือ ท้าวสุยามเทวราช เป็นสวรรค์ที่อยู่ถัดจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ขึ้นมา และอยู่สูงกว่าพระอาทิตย์จึงไร้แสงอาทิตย์ แสงที่สว่างไสวอยู่ในสวรรค์ชั้นนี้คือ รัศมีแห่งเทพทั้งหลาย และรัศมีแห่งแก้วที่ประดับอยู่ทั่วไป มีดอกไม้ทิพย์ซึ่งเมื่อบาน เหล่าเทวดาทั้งหลายก็จะรู้ว่าเป็นเวลารุ่งเช้า และถ้าดอกไม้หุบลง ก็จะรู้ว่าเป็นเวลาค่ำ ชีวิตในชั้นนี้มีอายุขัยถึง สองพัน ปีทิพย์ หรือ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ล้านปีมนุษย์ ดุสิตาภูมิ สวรรค์ชั้นที่สี่ ชื่อว่าดุสิต ผู้ปกครองคือ สันดุสิตเทพยราชเทวดา เป็นที่อยู่ของหมู่เทวดาผู้เป็นนักปราชญ์ รู้บุญ รู้ธรรม และพระโพธิสัตว์ที่ได้สะสมบารมี เพื่อจะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในสวรรค์ชั้นนี้จึงมีการแสดงธรรม และเต็มไปด้วยผู้มีปัญญา ซึ่งในยุคปัจจุบัน พระโพธิสัตว์ที่จะจุติเป็นพระศรีอริยเมตไตร ซึ่งเป็นพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปในกัปของเรา ก็สถิตอยู่ในชั้นนี้ อายุของเทวดาในชั้นนี้ยืนยาวถึง สี่พัน ปีทิพย์ หรือเท่ากับ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ล้านปีมนุษย์ นิมมานนรดีภูมิ สวรรค์ชั้นที่ห้า ชื่อว่านิมมานนรดี เป็นที่อยู่สูงขึ้นไปจากสวรรค์ชั้นดุสิต เป็นที่อยู่ของเทพยดาที่มีฤทธิ์ สามารถเนรมิตทุกสิ่งขึ้นได้ตามใจปรารถนา เป็นชั้นที่มีความสุขยิ่งนัก ตามชื่อที่ว่า นิมมานนรดี ชีวิตในชั้นนี้มีอายุ แปดพัน ปีทิพย์ หรือเท่ากับ สองพันสามร้อยสี่ ล้านปีมนุษย์ มีท้าวนิมมิตเทวราชเป็นประมุข ปารนิมมิตตสวัตตีภูมิ สวรรค์ชั้นที่หก ปารนิมมิตตสวัตตีภูมิ เป็นสวรรค์ชั้นสูงสุดอยู่เหนือขึ้นไปจากสวรรค์ชั้นนิมมานรดี เป็นที่อยู่แห่งเทพที่มีความสุขยิ่งกว่าสวรรค์ชั้นไหนๆ เพราะเพียงแค่ต้องการสิ่งใด ก็จะมีเทพบริวารเนรมิตให้ตามปรารถนา ในสวรรค์ชั้นนี้มีการแบ่งเทพเป็นสองฝ่ายคือ ฝ่ายเทพบุตรปกครองโดยปารนิมมิตตสวัตตีเทวราช อีกฝ่ายคือเทพบุตรมาร มีพญาวัสวัตตีมาราธิราช หรือเป็นที่รู้จักกันว่าพญามาร เป็นผู้ปกครองซึ่งมีอำนาจ แต่มีใจหลงผิดต้องการสัตว์ไว้เป็นบริวาร จึงคอยขัดขวางสัตว์ทั้งหลายไม่ให้มีปัญญา แม้กระทั่งขัดขวางพระพุทธเจ้าไม่ให้ตรัสรู้ และยังทูลขอให้เสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน เมื่อพระพุทธองค์มีพระชนมายุ แปดสิบ พรรษา